วันนี้จะมาสอนการเปิดโหมดมืออาชีพสำหรับใครที่อยากสร้างรายได้จากคลิป Reels นะคะ จิ้มเข้าไปที่ Facebook ค่ะ จากนั้นเห็นขีด3ขีดด้านบนไหมคะ จิ้มไปเข้าไปเลยค่ะ จากนั้นเราก็มาที่โปรไฟล์เราค่ะ เอาจิ้มเข้าไปเลยค่ะ เพื่อนๆเห็นจุดไข่ปลา3จุดไหมคะ มันจะมี2ที่เราเอาข้างล่างนะ จากนั้นก็จะมาเจอหน้าจอแบบนี้ค่ะ พอเลื่อนดูมีแก้ไข มีหลายอย่าง มีดู มีมุมมอง บันทึก กิจกรรม แล้วก็สุดท้ายก็ อันนี้เราจะเข้าไปที่โหมด มืออาชีพเนาะ จิ้มเข้าไปแล้วสำหรับ ของเราก็เราตั้งไว้แล้ว มันก็จะเป็นหน้าจอแบบนี้ สำหรับของเพื่อนๆมือใหม่ที่ยังไม่เปิด ก็จะเป็นอีกหน้าจอแบบนึง นี่ค่ะ หน้าจอแบบนี้ เราก็เข้าไปตั้งไปเพิ่มข้อมูล ให้เรียบร้อย ค่ะ พอเสร็จแล้วก็เราเข้าไปเช็คดูว่าเราได้เป็นครีเอเตอร์หรือยัง นี่ค่ะ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว